สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้พบกับพี่แอนอีกแล้วนะ วันนี้พี่แอนอยากจะมาแชร์ไอเดียของตัวเองนะคะ ว่าวันนี้ทำไม เอ๊ะ วันนี้ทำไมเราจะต้องพาตัวเอง พาธุรกิจของตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ด้วย ในเมื่อฉันก็ทำงานบนโลกออฟไลน์ของฉันก็สบายดีอยู่แล้วนะคะ อย่างพี่แอนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเคยเป็นหนึ่งคนนะที่ทำงานขายเนี่ยบนโลกออฟไลน์นะคะ ไม่เคยคิดที่จะพาตัวเองมาอยู่ในออนไลน์เลย ให้ฉันอัดคลิปถ่ายหน้ากล้องเหรออุ้ยอย่าฝัน ฉันทำไม่เป็น ฉันอาย ฉันไม่เอานะคะ นั่นมันคือในอดีตนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานขายได้ดีอยู่แล้วในโลกออฟไลน์ แต่กลับกันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยให้เอารูปให้มาโพสต์รูปเฟซบุ๊กเนี่ยให้ทุกคนมาเห็นฉันบน Facebook เนี่ยฉันแบบอุ้ยทำไมฉันต้องทำแบบนี้ฉันอาย ฉันอยู่ของฉันเฉยๆดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมหรือว่างานใดๆเนี่ยก็คือโพสต์ Facebook โชว์โปรไฟล์ของตัวเองตลอดเวลา เพราะเข้าใจว่านี่คือส่วนหนึ่งของงานขายนะคะ แล้วทีนี้อยากจะบอกว่าทำไมต้องพาธุรกิจตัวเองมาอยู่ในโลกออนไลน์ด้วยล่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าทุกวันนี้ค่ะสายตาทุกคู่ลูกค้าทุกคนเนี่ยเกือบจะ 100%เนี่ยเข้ามาอยู่ในออนไลน์หมดแล้วนะคะ ทุกคนคงเคยเล่นเพจ Facebook ทุกคนคงเคยเข้า Instagram ทุกคนเคยช้อปปิ้งผ่าน Lazada นะคะ น้อยมากเลยนะที่จะไม่มีใครรู้จัก น้อยมากเลยที่จะไม่มีใครช้อปปิ้ง ผ่านแอปหรือว่าออนไลน์พวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแล้วมีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่พาตัวเองหรือว่าพาธุรกิจเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์จริงไม่จริง เพราะว่าวันนี้ทำเลทองนะคะทำเลทองทำเลที่ดีที่สุดก็อยู่บนออนไลน์นี่แหละนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินไปตกแต่งร้านให้ดูสวยงามนู่นนั่นนี่เลยนะคะ แค่ทำโปรไฟล์ทำหน้าร้านของเราทำคอนเทนต์ออนไลน์ของเราให้แบบดูดีมีคุณภาพแค่นี้นะคะ ลูกค้าก็ก้าวเข้ามาอยู่กับเราแล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่กำลังจดๆจ้องๆอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะเข้าดีฉันจะขายดีหรือไม่ขายดีฉันจะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์ดีหรือไม่ดีนะคะ วันนี้เข้ามาเถอะค่ะเพราะว่าแน่นอน 100% นะคะ ลูกค้าอยู่ในนี้ทั้งนั้นแหละขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราจะ present ตัวเอง present สินค้าของเราให้ลูกค้าจับต้องหรือว่าสนใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เป็นเหตุผลที่ไม่ควรจะพลาดโดยประการทั้งปวงนะคะ เพราะว่าทำเลทองทุกวันนี้จริงๆอยู่บนออนไลน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่ไอเดียเล็กๆน้อยๆของพี่แอนที่เอามาแชร์เอามาฝากนะคะ พบกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ถ้าเกิดชอบก็แชร์ให้พี่แอนด้วยนะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ